ครับวันนี้เจอปัญหานะครับ แบตเตอรี่ BMS ชาร์จ เยอะเกินแล้วมันตัดนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะแก้ไขกันยังไงนะครับ ก็กำลังหาวิธีแก้อยู่นะครับ ก็ โดยเบื้องต้นว่าจะทำการ discharge ไฟ ออกนะครับ จาก ตัว แบตเตอรี่นะครับ ให้ต่ำลง เดี๋ยวกำลังต่อวงจรกันอยู่นะครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้วิธีแก้มาสองวิธีนะครับ โดยปรึกษาทาง ช่อง Facebook ไปนะครับ ก็มีหลายๆท่านแนะนำมานะครับ วิธีแรกนะครับก็คือ discharge ไฟออกจากระบบนะครับ โดยปลด BMS ออกก่อนนะครับ ก็คือ ถอดสายของ BMS นะครับออกไปแล้วก็ต่อตรงเข้ากับ ตัว โหลดของเราเลยนะครับ ก็เปิดใช้งานนะครับ นะครับ อ่าตอนนี้ไฟก็ลดลงแล้วนะครับ เหลือ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เดี๋ยวถ้าถ้าไม่ใช้โหลดมันจะกลับคืนมา ยี่สิบแปด กว่าหรือเปล่า อ่า ปิดโหลดมันก็ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด นะครับ ส่วนวิธีที่สองนะครับ ที่เพื่อนๆเขาแนะนำกันเข้ามาก็คือ ไม่ต้องถอดตัวนี้ออกนะครับ แต่ว่าเอาใช้สายฝั่ง P ลบนะครับ มาแตะกับฝั่ง อ่า B ลบ ประมาณสามวินะครับ แล้วก็ปล่อยออกก็จะหายเลย วิธีนี้ก็ง่ายเหมือนกันนะครับ แต่ก็ดูจะเสียวๆหน่อย ผมก็เลยใช้วิธี discharge นะครับ ถอดตัวนี้ออกแล้วจ่าย แต่เดี๋ยว ก็ไม่น่าจะอันตรายเพราะว่ามันเป็นขั้วเดียวกันนะครับ อ่า เดี๋ยวต้องลองทั้งสองวิธีนะครับ แต่ผมลองวิธีนี้ไปแล้วมันก็คงจะไม่ได้ลองอีกวิธีหนึ่ง แต่เป็นการแนะนำเอาไว้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เจอปัญหานะครับ อ่า นี่พี่เขาก็มาปรึกษานะครับ ชุด นอนนาของพี่เขานะครับ จบการแนะนำก่อนนะครับ เดี๋ยว จะประกอบกับ แล้วก็จะเทสดูอีกทีหนึ่ง ขอหยุดหยุดคลิปไว้ก่อนนะครับ ครับหลังจากที่ทำการ discharge ไฟออกนะครับ ก็เหลือประมาณ ยี่สิบ เจ็ดจุดห้า ยี่สิบเจ็ดจุดหก นะครับ ที่ทำการ discharge ออกไป จาก ยี่สิบแปดจุดหนึ่ง โวลต์นะครับ เมื่อเรา discharge เสร็จนะครับ เราก็ประกอบกลับเข้าไปที่เดิมนะครับ ทุกอย่างกลับเข้าที่ แต่ทีนี้ BMS มันจะยังไม่ทำงานนะครับ ของ BMS ที่เราใช้จะเป็น Jikong นะครับ เจ เค ต้องทำการกระตุ้นนะครับ BMS ด้วยไฟที่สูงกว่าประมาณ สาม โวลต์นะครับ มันถึงจะทำงาน ลองกระตุ้นที่ ยี่สิบเก้า ก็ก็ไม่ติดนะครับ ต้องกระตุ้นด้วยไฟ สามสิบ โวลต์ ดี ซี เลยนะครับ ก็คือต้องให้มากกว่าไฟของแบตเตอรี่ประมาณ สาม โวลต์นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับทำการ discharge ออกจนเหลือสัก ยี่สิบ ยี่สิบห้า ก็ใช้ไม่ต้องใช้ถึง สามสิบ โวลต์เหมือนผมก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้เรามาเช็คไฟกันครับ เนี่ยตอนแรกมันจะไม่ไม่ติดนะครับ ไฟสีแดงก่อนที่จะทำการกระตุ้น เมื่อทำการกระตุ้นด้วยโวลต์เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมีไฟกระพริบสีแดงเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คโวลต์กันนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวปิดเครื่องนี้ก่อนอ่าตัวนี้ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า โวลต์นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ผ่าน BMS เรียบร้อยนะครับ ออกมาที่ขั้วชาร์จนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวทำการต่อใช้งานจริงดูนะครับ